สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เวลาเฉลี่ยของผู้เล่นคลาสจอมเวทมืดนั้นอยู่ที่ ห้าสิบสาม เท่านั้นในบรรดา หนึ่งแสนสองหมื่น คลาสในเกม Satisfy จอมเวทมืดถือเป็นคลาสที่มีเลเวลเฉลี่ยต่ำสุด แม้จอมเวทมืดจะเป็นคลาสที่เน้นหนักไปทางการต่อสู้ แต่ทักษะการโจมตีและทักษะการป้องกันยังถือว่าอ่อนแอกว่าคลาสอื่นอยู่มาก ทว่ายูรานั้นแตกต่างไป นับตั้งแต่เล่นเกมนี้เธอลุยเดี่ยวมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน โดยแทบไม่เคยพึ่งพาปาร์ตี้ ทำให้ความสามารถในการควบคุมเวทมนต์ของเธออยู่ในระดับอัจฉริยะ แถมเธอยังเป็นคนเลือกสถานที่ต่อสู้ได้เหมาะสมกับตนเองอยู่เสมอ ทำให้ยูราสามารถก้าวมายืนอยู่ในลำดับที่ ห้า ของการจัดอันดับผู้เล่นทั้งหมดได้ไม่ยากนัก เมื่อ สาม ชั่วโมงก่อนในที่สุดยูราก็มีเลเวล สองร้อยสามสิบ ตามที่เธอต้องการ คลาสจอมเวทมืดของเธอจึงได้รับทักษะใหม่ที่ทำให้เก่งขึ้นราวกับติดปีกเข้ามา ในที่สุดก็มีเวทมนต์ด้านป้องกันสักที ยูรายืนอ่านความสามารถของทักษะระดับ เอ ที่เธอเพิ่งจะได้รับมาอย่างยากลำบาก บาเรียเพชร มันคือเวทมนต์บาเรียที่ใช้มานาสร้างขึ้น มีความแข็งแกร่งดุจดังเพชร เป็นเวทมนต์สายป้องกันเพียงชนิดเดียวที่จอมเวทมืดมี แถมกว่าจะได้มาครอบครองยังต้องมีเลเวลที่สูงถึง สองร้อยสามสิบ อีก หลังจากที่เงื่อนไขการเรียนรู้ทักษะบาเรียเพชรทั้งหมดพร้อมแล้ว ยูราก็รีบตรงดิ่งมายังวิหารยาทาน โดยไม่รีรอ แน่นอนว่าเพื่อนร่วมทางที่ตามมาด้วยมีไม่มากนัก จึงทำให้ระหว่างทางมีการเกิดปัญหาอยู่บ่อยครั้ง แต่มันก็ช่วยไม่ได้ ยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งน่ารำคาญมากเท่านั้น ตัวละครของเธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากเกินไป แม้จะปิดบังหน้าตาและ ไอ ดี ไว้ก็ยังมีคนไม่น้อยที่ยังสามารถจดจำเธอได้อยู่ดี หลังจากการเดินทางอันยาวนานกว่า สอง ชั่วโมงจบลง ยูราได้เข้ามาภายในวิหารยาทานพร้อมกับนำหนังสือทักษะเวทมนต์วางไว้ที่แท่นบูชา แต่ในระหว่างที่เธอกำลังทำการเรียนรู้ทักษะใหม่ ข้อความระบบก็ได้ปรากฏขึ้นที่ตรงหน้า กลุ่มคนโง่ที่เป็นปรปักษ์กับเทพยาทานได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านในวิหาร ภารกิจ ผู้พิทักษ์วิหารยาทาน ระดับความยากของภารกิจ เอส มีกลุ่มของคนโง่พยายามจะชิงตัวเครื่องสังเวยไป ท่านจะต้องปกป้องเกียรติยศของเทพยาทานเอาไว้ให้ได้ โดยการจัดการกับผู้บุกรุกที่เข้ามาทั้งหมด เงื่อนไขสำเร็จภารกิจ ขับไล่ผู้บุกรุกกลับไป หรือปกป้องเครื่องสังเวยเอาไว้ให้ได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ของรางวัลภารกิจ สมญานามผู้พิทักษ์แห่งวิหารยาทาน ผู้พิทักษ์แห่งวิหารยาทาน ค่าความศรัทธาบวก สามร้อย พลังชีวิตบวก หนึ่งพัน ค่าสติปัญญาบวก หกสิบ ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ศรัทธาคนอื่นๆ ในการปกป้องเกียรติยศขององค์เทพยาทานไว้ได้ เทพยาทานจะอวยพรท่านมากขึ้น ผู้ศรัทธาคนอื่นๆจะเคารพบูชาในตัวท่านมากขึ้น บทลงโทษหากภารกิจล้มเหลว เลเวลลดลง สอง ระดับ ค่าความศรัทธาลดลง สองร้อยห้าสิบ แต้ม ยูราประหลาดใจไม่น้อยทีเดียว พอนับตั้งแต่ที่เล่นเกมนี้มา เธอเพิ่งจะเคยทำภารกิจระดับ เอส เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเองได้เกิดเสียงโหวกเวกดังขึ้นจากภายในวิหาร หรือนี่จะเป็นภารกิจอัตโนมัติที่สามารถทำได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีผู้บุกรุกเข้ามาเท่านั้น โชคดีจริงๆ เรามาที่วิหารได้ถูกเวลา ยูราตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เธอต้องการที่จะครอบครองสมญานามผู้พิทักษ์แห่งวิหารยาธานยิ่งกว่าใคร เพราะค่าสถานะที่จะได้รับทั้งหมดล้วนเป็นค่าสถานะที่สำคัญต่อจอมเวทอย่างเธอ เริ่มแรกยูราได้พยายามค้นหาจุดที่ผู้บุกรุกเริ่มต้นก่อความวุ่นวาย เมื่อมาถึงเธอก็ได้เห็น เอ็น พี ซี คนหนึ่งในชุดหนังกำลังสังหารเหล่าผู้ศรัทธาแห่งยาธานไปเป็นจำนวนมาก เอ็น พี ซี คลาส Assassin ขั้นที่สามงั้นเหรอ ก็แน่ละนะ ภารกิจระดับ S ก็ต้องยากเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เอ็น พี ซี ที่ชื่อโดรันตัวนี้นับเป็นปัญหากับยูรามากทีเดียว แม้จะยืมพลังจากกลุ่มผู้ศรัทธาเหล่านี้ช่วย แต่ก็คงจะไม่ง่ายแล้วสินะ ภารกิจระดับ S ที่เธอโหยหามานาน แต่กลับกลายเป็นว่าโอกาสสำเร็จช่างต่ำซะเหลือเกิน ไม่มีเวลามัวลังเลแล้ว ยูราสงบสติลงพร้อมกับแพร่ขยายมานาออกไปจนทั่ววิหาร นี่ไม่ใช่ทักษะทั่วไปของจอมเวทมืด มันเป็นทักษะที่มีไว้สำหรับการตรวจจับเป็นวงกว้าง เป็นทักษะที่ต้องใช้มานาจำนวนมหาศาล แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับยูราแต่อย่างใด หากรวมกับโดรันไปด้วยเหรอ ผู้บุกรุกมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นหรอ ยูราพึมพำจำนวนผู้บุกรุกพร้อมกับตรวจสอบไปยังผู้เล่นที่มากับโดรัน ไอ ดี กริดหากดูจากของสวมใส่ผู้เล่นคนนี้คงมีเลเวลอยู่ที่ราวๆแปดสิบเท่านั้น น่าประหลาดใจจริงๆที่คนเลเวลน้อยขนาดนี้สามารถรับภารกิจระดับ S ได้ ดังนั้นปัญหาเดียวของยูราในตอนนี้คือโดรัน หากจัดการกับเขาได้ภารกิจของเธอก็จะสำเร็จ ในขณะที่โดรันเอาแต่ยุ่งอยู่กับการรับมือเหล่าผู้ศรัทธาแห่งยาทาน ยูราใช้โอกาสนั้นค่อยๆสำรวจภายในวิหารอย่างละเอียด จนในที่สุดเธอก็ได้ตัดสินใจเดินลงไปยังห้องใต้ดินที่มีเหยื่อสังเวยถูกตรึงอยู่ภายในวิหารแห่งนี้มีที่กำบังมากเกินไป ซึ่งจะส่งผลให้โดรันได้เปรียบ และเธอก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ดังนั้นยูราจึงคิดจะใช้ตัวประกันและห้องที่คับแคบเป็นสถานที่ต่อสู้ ภายในห้องนี้เวทมนต์ของเธอจะสามารถโจมตีโดนเป้าหมายได้ง่าย และเป็นการจำกัดการเคลื่อนไหวของโดรันไปในตัว ไม่นานนักโดรันและกิจก็สามารถลงมายังห้องใต้ดินได้สำเร็จ ดูเหมือนโดรันจะอ่อนแรงลงไปไม่น้อยในการรับมือกับกลุ่มผู้ศรัทธาแห่งยาทานจากด้านบนไอ้พวกโง่เอ้ยจะมาเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ แค่นี้มันไม่พอหรอก โดรันจัดการพวกมันซะ ทันทีที่ผู้เล่นนามว่ากิจตะโกนขึ้นโดรันก็พยักหน้าพร้อมกับซัดอาวุธลับเข้าใส่กลุ่มผู้ศรัทธาอย่างรวดเร็ว ฉันขอรับไปแล้วนะ ทั้งสามล้านหกแสนวอน และบุตรสาวแห่งเอิญ ท่าทางของกิจดูมั่นใจมากว่าจะสำเร็จ ทำให้ยูราอดนึกสงสารเขาไม่ได้จริงๆ แต่ช่วยไม่ได้เพราะตัวเธอเองก็จำเป็นต้องสำเร็จภารกิจนี้ให้ได้เช่นกันยูรากำราบอาวุธลับของโดรันได้ด้วยทักษะบาเรียเพชรที่เพิ่งเรียนรู้มาเมื่อครู่ การกระทำดังกล่าวส่งผลให้กริดเผยสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาเป็นอย่างมาก ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ฉันคงยอมปล่อยเหยื่อบูชายัญให้ไม่ได้จริงๆ โดรันแข็งแกร่งเกินไป เพื่อที่จะได้มุ่งเป้าไปที่เขาคนเดียวยูราจึงต้องสังหารผู้ที่อ่อนแอกว่าอย่างกิจซะก่อน เธอเรียกเปลวเพลิงรูปร่างดาบขึ้นมาบนฝ่ามือพร้อมกับโจมตีใส่กิจโดยไม่ลังเล ดาบใหญ่ที่เขาถืออยู่เป็นอาวุธเฉพาะตัวของคลาสนักรบ หมายความว่ากิจคือคลาสนักรบอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าหากว่าเขามีเลเวลอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ ต่อให้สวมใส่ของดีขนาดไหนก็ไม่น่าจะมีพลังชีวิตเกิน สี่พัน หน่วยไปได้ และยิ่งจากที่ดูด้วยตาเปล่า อุปกรณ์สวมใส่ของกริดเป็นแบบธรรมดาทั่วไป พลังชีวิตจึงน่าจะอยู่ที่ราวๆ สามพัน หน่วยเท่านั้น ยังไม่รวมถึงเรื่องที่คลาสนักรบมีพลังป้องกันเวทมนต์ที่ต่ำกว่าคลาสอื่นอย่างมาก ยูราคำนวณในหัวเสร็จสรรพ การจะสังหารกิจให้ได้ในการโจมตีครั้งเดียวนั้นจำเป็นต้องใช้มานาราวๆหนึ่งต่อห้าของทั้งหมด เมื่อเธอโจมตีออกไป แถมยังเป็นการโจมตีแบบ critical อีกด้วย ดังนั้นกิจจึงไม่มีทางเอาชีวิตรอดไปได้แน่นอน ทว่าผลที่เกิดขึ้น กริดยังคงมีชีวิตอยู่ ได้ยังไงกัน สมมุติว่ากิจมีค่าความโชคดีที่สูงมากจนทำให้รอดพ้นจากการโจมตีแบบ critical ไปได้ แต่การที่ต้องสูญเสียพลังชีวิตไปเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีครั้งเดียวตามปกติแล้ว ตัวละครนั้นจะต้องติดค่าสถานะมึนงงในทันที แต่กิจยังคงสามารถยืนอยู่ได้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อครู่เป็นการโจมตีแบบ critical ไม่ผิดแน่ หากดูจากของสวมใส่ นายน่าจะมีเลเวลประมาณ แปดสิบ เท่านั้น แล้วทำไมถึงยังยืนอยู่ได้อีก ในบรรดาผู้เล่นเกม Satisfy กว่า สองพัน ล้านคน ยูราถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ห้า ในด้านความแข็งแกร่งและเธอกำลังพยายามไล่จี้อันดับที่ สี่ อย่างเอาเป็นเอาตาย ทักษะในการเล่นเกมของเธอนับว่าเป็นเลิศ นับตั้งแต่ที่เริ่มเล่นเกม Satisfy มา การคำนวณพลังโจมตีให้สอดคล้องกับมานาที่ใช้ของเธอไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว การรอดชีวิตของกินในครั้งนี้ได้ทำให้เธอต้องตกตะลึงไม่น้อย ความสับสนที่เกิดขึ้นได้ส่งผลอย่างมากกับความสามารถในการต่อสู้ของเธอ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน หรือที่จริงแล้วเขามีเลเวลสูงแต่แกล้งใส่อุปกรณ์ระดับต่ำเพื่อหลอกเรา ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ จะมีคนโง่ที่ไหนกล้าใส่อุปกรณ์ระดับต่ำเพื่อทำภารกิจระดับ S เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่านะ เราพยายามวิเคราะห์เหตุการณ์อย่างใจเย็น แต่กิจกำลังย่างสามขุมเข้ามาหาอย่างไม่เกรงกลัว เป็นก้าวเดินที่เชื่องช้าอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่เขาเป็นคลาสนักรบซึ่งมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงแท้ๆ ราวกับว่าชายผู้นี้ไม่ได้เห็นจอมเวทมืดอันดับที่หนึ่งอย่างเธออยู่ในสายตาเลย แถมการก้าวย่างอย่างเชื่องช้ายังเหมือนกับการสื่อเป็นนัยๆให้ยูรารับรู้ว่า เอาเลย นายขอดูหน่อยซิว่าเวทมนต์ที่แรงที่สุดของแกจะสักขนาดไหนกันเชียว นี่มันหยามหน้ากันชัดๆมันกำลังดูถูกเราอยู่งั้นหรอ ยูราผู้ซึ่งมั่นใจในตนเองยิ่งกว่าใครได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟในทันที ในเมื่อท้าทายกันถึงขนาดนี้ ได้เลยเจ้ากิจ เธอเริ่มท่องมนต์ไล่เวทชั้นสูงออกมาโดยหวังจะทำลายล้างทั้งกิจและโดรันให้กลายเป็นขี้เถ้าถูกฝังอยู่ภายในห้องใต้ดินแห่งนี้ แด่องค์เทพแห่งความมืดผู้ยิ่งใหญ่ข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ของท่านกำลังเรียกหา ได้โปรดช่วยเติมเต็มสถานที่แห่งนี้ไปด้วยความมืดมิด ได้โปรดช่วยเติมเต็มความหวาดกลัวภายในจิตใจศัตรู ได้โปรดสำแดงพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องเราผู้ศรัทธาในตัวท่าน ทันทีที่เวทมนต์สำแดงพลังออกมา เปลวไฟบนคบเพลิงภายในห้องเกิดการวูบวาบปลิวไสวทันที แม้ไฟจะยังไม่ดับลงแต่มันก็ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นไฟสีดำสนิท จนทำให้ภายในห้องมืดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อสูญเสียการมองเห็นรวมไปถึงการถูกสถานะหวาดกลัวเข้าครอบงำ หากเป็นศัตรูทั่วไปก็คงจะต้องหยุดการเคลื่อนไหวไปนานแล้ว ซึ่งแม้แต่โดรันเองก็ยังต้องชะงักไปเล็กน้อย ทว่ากริดกลับยังคงย่ำเท้าต่อไปโดยไม่ยอมหยุดราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่น่าเชื่อเลยว่าชายที่ชื่อว่ากริดคนนี้จะมีค่าความทนทานต่อความหวาดกลัวสูงกว่า เอ็น พี ซี คัส Assassin ขั้นสามอีก เขาเป็นใครกันแน่นะ มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับชายคนนี้ ทั้งๆที่เขาไม่ใช่ผู้เล่นติดอันดับ แต่ทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ความสับสนของยูรายังคงไม่จางหายไปง่ายๆ แต่เธอก็มีสมาธิในการร่ายเวทออกมาจนเสร็จ พายุทมิฬ เกิดพายุสีดำอันบ้าคลั่งขึ้นภายในห้องใต้ดินที่แสนคับแคบ พายุทมิฬเกรี้ยวกราดได้หมุนวนล้อมรอบตัวของกิจเอาไว้ เสาหินที่ค้ำยันห้องเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พื้นห้องและผนังเกิดรอยแตกร้าวเป็นวงกว้าง อานุภาพอันทรงพลังของพายุทมิฬได้ทำให้ทั่วทั้งวิหารสั่นสะเทือน นี่คือเวทมนต์ระดับสูงอย่างไม่ต้องสงสัย ร่างกายของกิจกำลังโดนโจมตีอย่างหนักหน่วง ทั้งจากเราผู้ศรัทธาแห่งยาทานรวมไปถึงพายุทมิฬจากยูรา เธอมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่ากริดจะต้องตายไปและกลายเป็นแสงสีเทาเหมือนคนอื่นๆแน่นอน ทว่ากิจยังคงย่างก้าวผ่านพายุทมิฬกลับเข้ามาอย่างดุดัน โดยไม่ลดความเร็วลงเลยสักนิด กลับกันทางด้านโดรันนั้นสะบักสะบอมอย่างหนัก ก่อนที่แสงสีเขียวจางๆจะสว่างขึ้นมาจากแหวนของเขา โดรันสามารถฝืนตนเองเดินตามกิจมาในสภาพอ่อนแรง แม้กระทั่ง เอ็น พี ซี คลาส Assassin ขั้นที่สามก็ยังไม่อาจทนทานต่อเวทมนต์ของเราได้ ทำไมหมอนั่นถึงไม่เป็นอะไรเลย นายเป็นใครกันแน่ ยูราไม่ใช่คนโง่ ไม่มีสิ่งไหนสามารถหลุดลอดสายตาที่เปี่ยมไปด้วยหลักการและเหตุผลของเธอไปได้ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีของเธอ ผู้คนรอบกายต่างยกย่องในความงามและความเฉลียวฉลาดของเธอทั้งนั้น ยูราใช้มันเป็นใบเบิกทางในการสร้างชื่อเสียงขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก และทางเดินที่ว่านั้นก็คือเกม Satisfy แต่ถึงกระนั้นอัจฉริยะอย่างยูราก็ยังไม่อาจเข้าใจได้ว่าชายที่ชื่อกิจผู้นี้ใช้วิธีใดกันแน่ เป็นไปไม่ได้ ในเกม Satisfy ไม่มีทางที่จะมีใครทำแบบนี้ได้แน่ ศัตรูอันน่าเกรงกลัวในตอนนี้ไม่ใช่ เอ็น พี ซี แต่เป็นผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยนะ เขาใช้ข้อผิดพลาดของเกมงั้นหรอ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เกม Satisfy ถูกควบคุมโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ไม่มีทางที่เกมนี้จะมีข้อผิดพลาดได้ มันต้องมีวิธีที่เขาสามารถแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ด้วยตนเองแน่ เขาใช้วิธีไหนกันนะ นี่นับเป็นครั้งแรกที่ยูราได้พบกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการคำนวณของตน เธอเอาแต่คิดอย่างสับสน ผู้เล่นที่มีนามว่ากิจคนนี้ได้สลักภาพติดตาลงในหัวใจของยูราไว้อย่างลบไม่ออก อีกด้านหนึ่ง เด็กหนุ่มนามว่ากิจกำลังเดินตรงเข้ามาหาเธอโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง ยูราไม่อยากจะยอมแพ้ง่ายๆ เธอจึงตัดสินใจเตรียมรับการโจมตีทันใดนั้นเองโดรันได้กระโดดเหยียบหลังของกิจขึ้นมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับโจมตีใส่เธอ เคร่ง ยูราปัดป้องการโจมตีของโดรันเอาไว้ได้ เธอรีบหันไปมองทางกิจอย่างรวดเร็ว โดยคำนวณว่ากริดจะต้องโจมตีซ้ำเข้ามาอย่างแน่นอน ทว่าภาพที่เกิดขึ้นกลับทำให้ดวงตาของยูราต้องเบิกโพลง ร่างของกิจที่ดูสบายดีเมื่อครู่ได้กลายเป็นเพียงลำแสงสีเทาและสลายไปหลังจากที่ถูกโดรันเหยียบหลังเข้า หลังจากนั้นยูราบาดเจ็บเล็กน้อยจากการโจมตีของโดรันแต่ในที่สุดเธอก็สามารถจัดการกับโดรันได้ ยูราจ้องมองไปยังจุดที่กิจหายตัวไปอย่างไม่กระพริบตา เธอไม่ได้สนใจข้อความสำเร็จภารกิจที่แจ้งขึ้นมาเลยสักนิด ทั้งๆที่โดนพายุทมิฬเข้าไปขนาดนั้นยังไม่เป็นอะไรเลยแท้ๆ แต่ทำไมจู่ๆเขาถึงตายไปโดยที่ไม่มีเหตุผลกันนะ ดูเหมือนเขาน่าจะฝืนล็อกเอาท์ออกจากเกมจนทำให้ได้รับบทลงโทษเป็นความตาย แต่ว่าทำไมกันล่ะ ยิ่งคิดยูราก็ยิ่งมีสีหน้าที่บิดเบี้ยว อย่าบอกนะว่า เขายอมตายเพื่อปล่อยให้เราสำเร็จภารกิจนี้ ยูรายอมรับความเห็นใจของกิจไปแต่โดยดี วันนี้ได้กลายเป็นวันที่แย่ที่สุดของยูราในเกม Satisfy อย่างไม่ต้องสงสัย ความหยิ่งทะนงและความภาคภูมิใจที่สะสมมาทั้งหมดของยูราได้แตกกระจายเป็นเสียงๆไปในพริบตา จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ